คลิปนี้ Uncle A พาเที่ยวนะครับผมก็เป็นการวิ่งเทรลในป่านะครับ โจทย์สำหรับวันนี้ก็คือวิ่งออกป่าให้เร็วที่สุดครับ เพราะว่าตอนนี้ใกล้จะมืดค่ำแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้พกไฟฉายมาด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่สำคัญมากครับ ไฟฉายในการเข้าป่าตอนค่ำนะครับผมแหมไม่ได้พกมาต้องต้องรีบหน่อยเร่งฝีเท้านะครับ สำหรับ แฟนๆที่ติดตามเพจ Uncle A นะครับ ตอนนี้เพจ ไม่มีแล้วนะครับ ก็จะเป็นช่อง YouTube แล้วก็เฟซใหม่นะครับผม ก็ช่อง YouTube ของผมนะครับ ก็จะลงคลิปนี้นะครับผมเป็นการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็อีกหน่อยก็จะเป็นการรีวิวอาหารบ้างนะครับ สลับกันไปเพื่อที่จะไม่เบื่อนะครับผม ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตาม Uncle A มาโดยตลอดนะครับอ่า ก็เดี๋ยวสักครู่ผมต้องขออนุญาตปิดกล้องนะครับ เพราะว่าจะไปถึงทางลงดอยแล้วครับ ซึ่งทางลงดอยเนี่ยผมต้องใช้สองมือในการเกี่ยวต้นไม้นะครับผม ไม่งั้นจะไถลเอาง่ายๆนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม Uncle A อย่าลืมรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ